ตอนนี้เราอยู่ที่บางรักน้อยมาดู
วันนี้เราเที่ยวกันในประเทศนี่แหละครับใกล้ๆมาที่จังหวัดนนทบุรี
ดอกทานตะวันใช่ไหมเอวา ฮะ
ที่เขาบอกว่าเป็น
นี่
พื้นดินที่ทำนาจุดสุดท้ายที่เดียวของจังหวัดนนทบุรี
อยู่ตรงนี้เลย ยินดีต้อนรับเทศบาลตำบลไทรม้าอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี
ก็มา ปรับเปลี่ยนในปัจจุบันนะครับที่นายังเหลืออยู่
เอวาตอนนี้เราอยู่นนเอวาลงเข้ามารถ
แล้วก็มาปลูกเป็นนาแต่ทำเป็นนาทานตะวัน
ไหนไม่เห็นหน้าเอวาเลย
วันนี้ก็ พาลูกสาวตัวน้อยมาเที่ยวนะครับ ถ่ายรูปกับดอกไม้
เลยไปเรื่อยไปเรื่อยๆดิอย่าหยุด
อากาศไม่ร้อนมาก
ทำไมล่ะ
ที่จอดรถสะดวกสบาย
นนทบุรีก็มีท้องนาอยู่นะเอวา
ขับรถมา สะดวกสบาย
นะ
เข้ามาในซอยเข้ามาทางวัดเพลงนะครับ
นี่พาลูกมาเที่ยวนี่
ก็ วิ่งเลยเข้ามาอีกนิดนึง มีเซเว่นอยู่ใกล้ๆจุดที่เราไปถ่ายรูปเล่นด้วย
ใช่ ตอนนี้อยู่จังหวัดนนทบุรี นาแห่งเดียวในเมืองนนทบุรีนี่
คลิปนี้ถ่ายเมื่อวันที่ 13 ธันวาคม 68 นะครับ เพราะฉะนั้นก็ถามทางเจ้าหน้าที่ดูแลสวนก็เขาบอกว่า
เอวา สวยมากเลย
ดูได้จนถึงปีใหม่ แต่ช่วงนี้กำลังสวยงามมาก เขาบอกว่าให้ไปช่วงเช้าๆหน่อย
ทานตะวันจริงๆนะเนี่ยไม่ใช่ของเล่นนะเนี่ยเอวาของจริง
อย่าไปสายมากนัก หรือถ้าไม่งั้น
ของจริงไหมเอวาหันหน้ามาที่ลูกเอวาหันหน้ามาทางนี้
ดอกมันจะ คว่ำหน้าลง
อันนั้นของปลอม
ถ้าไปช่วงเช้ามันจะเงยหน้าสู้แสงพระอาทิตย์เขาว่าอย่างนั้น จะสวยแล้วอากาศก็ไม่ร้อนจนเกินไป
อันนั้นของปลอมไม่ของจริง
ก็ ไม่เสียค่าเข้าชมนะครับ เปิดให้ชมตลอดเวลา แต่ก็ถ้ามืดก็คงถ่ายรูปไม่สวยแล้วนะครับผม ก็
เอวาเดินไปดิ
มีโอกาสนะครับ อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพ ไปถ่ายรูปกับ ดอกทานตะวัน หรือนาทานตะวัน โอ้ ชื่อเท่ดีนะครับผมไม่ใช่ไร่ชื่อทุ่งนะครับ
เดิ นไปเข้าไปข้างในนู่นตรงป้ายนู่น
ก็ คงจะถูกอกถูกใจกับคนที่ชอบไปถ่ายรูปกับดอกไม้สวยๆนะครับ
นั่งเก้าอี้อ่ะ
เพราะว่า
ป๊าถ่ายรูปนี่
เห็นมีหลายๆแพลตฟอร์มมีหลายๆท่าน เข้าไปถ่ายรูปเข้ามาทำคลิปต่างๆกันผมก็เลยตามไป
เอาได้
ก็วันนี้บอกว่าสวยงามนะครับ แล้วก็เดินทางสะดวก มีโอกาสอย่าลืมแวะไปเยี่ยมไปชมกันนะครับผมก็ search หาได้เลยนะครับคำว่า นาทานตะวัน บางรักน้อยนนทบุรีนะครับเดี๋ยวนี้จับ Google Map เข้าไปได้เลยนะครับผม ก็ฝากกดติดตามนะครับผมกดกระดิ่งแจ้งเตือน ฝากช่องไว้ด้วยนะครับท่านใดถ้าเกิดเข้ามาดูเป็นครั้งแรก
เอวาขึ้นไปยืนตรงนี้หน่อยป๊าถ่าย
ท่านใดที่ติดตามกันอยู่แล้วก็ขอบคุณนะครับ ที่เข้ามาชมกัน มีโอกาสนะครับ หาสถานที่สวยๆ พาไปชมสถานที่ต่างๆ ทั้งในประเทศ ต่างประเทศ ฝากกดติดตามช่องไว้นะครับ วันนี้ก็
ใจดีๆพอแล้ว
พาลูกสาวตัวน้อยมา ชื่อน้องเอวานะครับ ชื่อน้องเอวาฝากไว้ด้วยนะครับ ของน้องเอวาก็มีช่องนะเอวาสบาย เพราะฉะนั้นก็ฝากกดติดตามทั้งช่องพ่อช่องลูกเลย <laughs> วันนี้ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับอาริกาโต เที่ยวญี่ปุ่นบ่อยๆคลิปนี้เที่ยวเมืองไทยบ้าง
เราอยู่ไหนอะ
จริงไหมคะ <laughs> โอเคครับผม ก็อย่าลืมนะครับ ฝากด้วยนะครับ
อะไรมันกัดอ่ะ
กลับบ้านไปอาบน้ำอีกก่อน ไปวางสระผมนะ ไม่อยาก
ไปที่ถ่ายรูป
ไปหา ป้าซื้อข้าวแกงลมก่อน
หาลมที่ไหน หาอะไรกินน่ะ
เจ้าใหญ่ นี่อาจารย์ ขายเตี๋ยวไหมครับ
เดี๋ยวไล่ออกมา
นะ มีหลายอย่างกิน
อยู่ตรงนี้มันได้กินฟรีคุณก็ให้กินคุณก็ให้กิน
ใครอ่ะ